หมดเงินประมาณ 730 บาท ได้ประมาณเกือบ 10 ต้นหลายสายพันธุ์มาก ต้นเท่าไหร่คะ
10 บาท
ราคาถูกมากเวอร์ Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟางใน FangfiiFangFang อีกแล้วนะคะ วันนี้คือขอมาแปลกนิดนึงเนาะเพราะว่าเราได้งานอดิเรกใหม่มาเมื่อแบบสัปดาห์ที่แล้ว อยู่ๆก็ชอบปลูกต้นไม้คือแบบตอนแรกซื้อมาแค่ต้น2ต้นใช่ปะพอเราจัดมุมห้องอะแล้วมุมห้องเรากลายเป็นสีเขียวแล้วแบบเราสบายตาเราเหมือนผ่อนคลาย relax ทุกครั้งที่ได้มองมันอะทีนี้เอาใหญ่เลยจ้า ไปงานบ้านและสวนคือแบบจัดใหญ่จัดเต็มไปมา3ครั้งแล้วอะคือแบบหมดกับต้นไม้อย่างเดียวเลยนะอย่างอื่นก็คือแบบไม่ได้เลย วันนี้นะคะก็เลยแบบอยากจะลองไป survey ตลาดอื่นบ้างที่ไม่เคยไปนะคะ ซึ่งตลาดนี้คือเขาลือกันว่าแบบราคาถูกมากเวอร์แบบหลัก10 20 บาทเต็มตลาดเลือกได้เยอะมาก บางคนอ่ะเพื่อนบางคนคือไปซื้อ10ต้นอ่ะหมดเงินไปแค่500 บาทอ่ะแต่ฟางไม่เคยไปนะ ก็บอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่ามันจะเป็นยังไงราคาได้แบบไหนแล้วแบบความวาไรตี้ของต้นไม้อ่ะมีเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันตอนท้ายคลิปว่าฟางอาจจะหมดเงินไปกี่บาท แล้วก็ได้ต้นไม้กี่ต้นนะคะคือจริงๆกะว่าวันนี้จะจัดแบบพอแค่กรุบกริบกรุบกริบเพราะว่าเพิ่งไปงานบ้านและสวนมาใช่ปะไปมา3รอบแล้วว่าก็คือหมดเงินไปแบบเยอะมาก แล้วที่สำคัญอะต้นไม้คือบางทีไม่เท่าไหร่นะ แต่บ้านของต้นไม้คือน้องกระถางเนี่ยพอรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็คือแบบ ราคานี้คือ แรงพอตัวเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวไม่พูดเยอะแล้วไปเจอที่ตลาดต้นไม้กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ฟางก็ถึงที่ตลาดซอยวัดพระเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าราคาแต่ละต้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางอินเดียแดงนะคะ 350 แล้วก็มอนเซล่านะคะ 300 เป็นแบบใจแอนนะคะ ไซส์ประมาณนี้ จะเป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ ขายกอ3ต้น 200 บาทนะคะ ก็ได้ขนาดนี้เลย 200 บาท เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นซานาดูแคระนะคะ ต้นจิ๋วอยู่ที่ 150 บาทค่ะ อันนี้เป็นแบบพวกผักต่างๆที่กินได้นะคะ เดี๋ยวว่าจะซื้อไปปลูกตรงระเบียงนิดนึงนะคะ มีกะเพราแบบไหนบ้างอะคะ
มีกะเพราแดงกะเพราขาวครับ
กะเพราแดงกะเพราขาวกะเพราแดงมันต่างจากขาวยังไงล่ะคะ
มันจะฉุนกว่า
ฉุนกว่า แล้วเวลาผัดกะเพราอันไหนอร่อยกว่า
ใช้อันนู้น
ใช้อันนู้นต้นเท่าไหร่คะ
10 บาท
มันเป็นสีนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องเข้มเนาะ เอา watercress ค่ะ แล้วก็กะเพราหนึ่ง มีผักแพรวแล้วก็กะเพราแดงต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้อะไรนะ watercress ทั้งหมดต้นละ10 บาท รวมเป็น 50 บาท มีออมเงินชมพู คือในห้องฟางมีแต่ไม้เขียวใช่ปะอยากหาชมพูไปแซมต้นนี้ก็แบบน่ารักดีอะต้นไม้เยอะมากแต่ว่าจริงๆยังไม่เจอต้นที่อยากได้ต้นที่แบบเป็น wish list ขนาดนั้นนะคะ อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
อันนี้อันใหญ่50ครับ อันเล็ก40
แก้วสารพัดนึก 40 บาทนะคะไซใบสักนะคะจิ๋วๆแบบนี้นะคะไซส์200 บาทนะคะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเฟิร์นก้างปลานะคะที่ 40 บาท คืนนี้ช้ำใจสุดเมื่อวานเพิ่งได้มาต้นเล็กกว่านี้เยอะมาก 400 บาท อันนี้ 400 บาทใหญ่มากแบบไม้ต้นใหญ่ๆก็มีนะคะแบบนี้เป็นป่าเลยคือตอนนี้นะคะเดินมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ค่อยเจอต้นที่ถูกใจที่แบบจริงๆใจจริงวันนี้มาหาพวกต้นสนบลูแล้วก็จินนี่ที่เป็นสีบลูก็พวกแบบอะโลคาเซียต่างๆฟิโลต่างๆยังค่อนข้างแบบเห็นน้อยนิดนึงเดี๋ยวไปดูต่อว่าเผื่อจะเจอเนาะไปดูกันต่อเลยค่ะ นี่เจอต้นที่อยากได้แล้วนะคะต้นขาไก่น้องน่ารักมาก70 บาท3ต้น200อันนี้คือบีโกเนียหมดเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
หลายสายพันธุ์มากโอ้ยนี่น่ารักมากชื่อต้นอะไรคะ
อะโลคาเซียค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่ล่ะคะ700มันเรียกว่าต้นอะไรนะคะ
พิชดัวซันดิเด
ซานาดูไซนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
60จ้ะ
60อันนี้เป็นพวกต้นสนนะคะสนหอมแบบไล่ยุงได้แล้วก็อันนี้เป็นสนบลูไซส์นี้500 บาทแต่สนหอมมีแบบตัดแต่งแบบโน้นน่ารักดีอันนี้เป็นร้านกระถางนะคะร้านกระถางเยอะแยะมากมายน่ารักเดี๋ยวต้องหาบ้านให้น้องหลายคนที่ยังไม่มีบ้านอยู่ที่บ้านนะคะแล้วต้นนี้น่ารักนี่มาลายไทยฟอกอากาศอันนี้ก็จะเป็นร้านกระถางนะคะมีมากมายหลายไซส์มากมีแบบมินิมอลสีขาวสีดำเนาะข้างในก็คือแบบเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นพวกหินต่างๆที่ไว้แบบแต่งสวนนะคะแบบหลายไซส์มีกระบะมะพร้าวมีโหมดมะพร้าวลูกเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะต้องซื้อเพิ่มนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูว่าได้ไซส์ไหนไปบ้างนะคะค่ะตอนนี้ฟางก็ออกมาแล้วนะคะสรุปรวมวันนี้หมดเงินประมาณ730 บาทได้ประมาณเกือบ10ต้นก็จะมีต้นสนหอม60 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นต้นแก้วสารพัดนึกที่เป็นก้านชมพูประมาณ150ต้นขาไก่70แล้วก็เป็นพวกพันธุ์บีโกเนียอันนี้แพงหน่อย400 บาทนะคะแล้วก็จะเป็นแบบพวกพืชผักสวนครัวอีก5ต้น50 บาทต้นละ10 บาทประมาณนี้เนาะโดยรวมตลาดนี้ก็แนะนำให้มานะคะฟางรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างแบบก็ย่อมเยาวนะคะถ้าเทียบกับหลายๆที่ที่เคยไปมาเนาะแต่ว่าถ้าใครจะมาเสาร์อาทิตย์ก็แนะนำให้มาเช้านิดนึงอย่างวันนี้มาถึงช่วง 10:30 ที่จอดรถก็เริ่มแบบเต็มๆแต่ว่ายังถนนยังโล่งอยู่แต่ว่าพอแบบระหว่างช่วงที่เดินอะรถมันเริ่มเข้าเยอะเพราะว่าจะมีทั้งรถแบบส่งต้นไม้แล้วก็คนที่มาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยที่จอดก็จะหายากนิดนึงนะคะก็จะแนะนำให้มาเป็นแบบเช้าหน่อยก็จะเดินสบายมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ